การดำเนินงานประเด็นยุทธศาสตร์มุ่งเน้น ปีงบประมาณ 2567 Buengkan 5D5Plus เป้าหมายการสร้างคนเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของการพัฒนาจังหวัดบึงกาฬ 20 ปี ที่ต้องการให้ คนบึงกาฬ สมาร์ท เก่ง ดี มีคุณภาพด้านสุขภาพดี จิตใจดี องค์ความรู้และทัศนคติดี และทักษะเชี่ยวชาญดี เพื่อให้การพัฒนาจังหวัดบึงกาฬให้บรรลุตามเป้าหมายดังกล่าว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาสุขภาพ โดยยึดประชาชนชาวบึงกาฬเป็นศูนย์กลางของการพัฒนา สำหรับการพัฒนาสุขภาพประชาชน ได้นำแนวคิดการบริหารจัดการเชิงยุทธศาสตร์มาเป็นกรอบในการทำงาน โดยวิเคราะห์สภาพปัญหาสุขภาพ และกำหนดประเด็นยุทธศาสตร์มุ่งเน้นในเรื่องที่เป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญของประชาชน นำมาจัดทำกลยุทธ์ กำหนดแผนงานหรือโครงการแก้ไขปัญหาและพัฒนาการดำเนินงาน ในปีงบประมาณ 2567 ได้กำหนดประเด็นยุทธศาสตร์มุ่งเน้น Buengkan 5D5Plus สุขภาพคนบึงกาฬเพื่อสุขภาพบึงกาฬ โดยมี ประเด็นมุ่งเน้นการพัฒนา Buengkan 5D5Plus ประกอบด้วย การส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรคและคุ้มครองผู้บริโภคด้านสาธารณสุข เน้นการพัฒนาหมู่บ้านจัดการสุขภาพ 5D+ Buengkan 5G+ และการดูแลสุขภาพเด็กปฐมวัย การพัฒนาระบบบริการสุขภาพ เน้นการดูแลสุขภาพหญิงตั้งครรภ์ การแพทย์แผนไทยและเศรษฐกิจสุขภาพ ระบบบริการปฐมภูมิ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและสุขภาพจิต การรักษามะเร็งครบวงจร การป้องกันแก้ไขปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง โรคเบาหวานความดันโลหิตสูง และโรคไตเรื้อรัง การลดการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจร การพัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉินและส่งต่อผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉิน การพัฒนาบุคลากรเก่งดีมีสุข ด้วยทีม CareD Plus ประสานใจระหว่างผู้ป่วยญาติและบุคลากรสาธารณสุขให้เกิดความเข้าใจ ลดช่องว่างการสื่อสาร การพัฒนาการบริหารจัดการ เน้นการนำเทคโนโลยีมาพัฒนาองค์กรให้เป็นสำนักงานอัจฉริยะ มีระบบข้อมูลสาธารณสุข สารสนเทศอัจฉริยะ การแพทย์ทางไกล Telemedicine พัฒนาหน่วยงานตามนโยบาย EMS และพัฒนาการเงินการคลัง 30 บาท plus ประเด็นขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงสาธารณสุข ประกอบด้วยโครงการพระราชดำริ การสาธารณสุขชายแดน การพัฒนาสถานชีวาภิบาลดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ และการดูแลผู้ป่วยระยะยาว ดิจิทัลสุขภาพ และนักท่องเที่ยวปลอดภัย ทั้งนี้ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬได้กำหนดนโยบายการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยี 5D Digital Transformation เป็นกลไกและเครื่องมือขับเคลื่อนการทำงาน ตามประเด็นพัฒนามุ่งเน้น ปีงบประมาณ 2567 ที่ประกอบด้วย Digital 5G Health Promotion สร้างสื่อสุขภาพประชาสัมพันธ์แบบดิจิทัล ทันสมัยและสามารถสื่อโฆษณาสุขภาพต่างๆ ให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย Digital Telemedicine Service เน้นให้ประชาชนติดตั้งแอปพลิเคชันหมอพร้อม 100% โรงพยาบาล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่ง ลงทะเบียนหมอพร้อม Station เพื่อให้ประชาชนสามารถลงนัดกับแพทย์ผ่านหมอพร้อมได้ และโรงพยาบาลทุกแห่งมีการจัดส่งยาทางไปรษณีย์ให้กับผู้ป่วยถึงบ้าน Digital Modern Office ทุกหน่วยงานปรับปรุงให้ทันสมัย ตามนโยบาย EMS รองรับการทำงานยุคใหม่ ประชาสัมพันธ์ เน้นการใช้จอทีวีประชาสัมพันธ์ให้เป็นประโยชน์แทนป้ายกระดาษแบบเดิม เน้นการประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ Digital Work ดำเนินการเรื่องเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ให้มากขึ้น เพื่อประหยัดกระดาษและเอื้อต่อการทำงานที่ไหนก็ได้ Digital Skill พัฒนาทักษะทางดิจิทัลของบุคลากร ให้ทันต่อสถานการณ์ของโลกทันต่อเหตุการณ์และตอบนโยบายดิจิทัล ผลลัพธ์ของการดำเนินงานประเด็นยุทธศาสตร์มุ่งเน้น ปีงบประมาณ 2567 คาดหวังว่าจะทำให้ประชาชนชาวบึงกาฬมีสุขภาพที่ดี อายุยืนยาว มีอายุคาดเฉลี่ยแรกเกิดมากกว่า 85 ปีขึ้นไป และมีอายุคาดเฉลี่ยการมีสุขภาพดี มากกว่า 75 ปี รวมทั้งเข้าถึงการบริการสุขภาพอย่างทั่วถึง เท่าเทียมกัน ลดป่วย ลดการเสียชีวิต ลดรอคอย ลดแออัด ลดค่าใช้จ่าย และลดส่งต่อ